นะครับก็ผมคิดว่าคอร์สเนี่ยเป็นคอร์สที่ดีนะครับแล้ว ก็ ความรู้ที่ได้จากคอร์สเนี่ยก็สามารถไปประยุกต์ใช้กับงานในแผนกของตัวเองได้ครับ
อาจารย์นะคะก็สามารถดีไซน์คอร์สออกมาให้แบบสนุกแล้วก็ตลกค่ะแล้วก็เข้าใจเนื้อหาอย่างง่ายค่ะ
ก็จะเป็นกิจกรรมกลุ่มให้ได้แสดงความคิดเห็นก็ได้เห็นแง่มุมจากพี่ๆหลายๆแผนก
ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าถ้าเราจะทำ Productivity Management อย่างเงี้ยเราจะทำยังไง
ก็ขอขอบคุณอาจารย์แล้วก็ทีมงานนะครับ ก็ดีดีครับพร้อมพร้อมเครื่องมือพร้อมอุปกรณ์พร้อมความสนุกพร้อม
ตอนแรกก็ก่อนมาอบรมอะครับก็ตอนแรกคิดว่าอาจารย์จะมาเลคเชอร์เป็นเหมือนแบบว่าพูดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอได้เข้ามาอบรมจริงๆอย่างเงี้ยก็เหมือนอาจารย์ก็ สามารถ สอนเราผ่านการทำเวิร์กช็อปได้นะครับก็เหมือนทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าถ้าเราจะทำ Productivity Management อย่างเงี้ยเราจะทำยังไงนะครับในการ brainstorm ไอเดียต่างๆกับเพื่อนๆในการอบรมแล้วก็เหมือนพูดออกมาว่าถ้าเกิดปัจจุบันเราเจออะไรแล้วถ้าเกิดเราจะแก้ปัญหามันเราจะทำมันได้ยังไงครับก็เป็นการอบรมที่ค่อนข้างสนุกครับแล้วก็ไม่ได้น่าเบื่อเหมือนอย่างที่คิดไว้ในตอนแรก
จริงๆแล้ววันนี้ก็รู้สึกประทับใจค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนแรกอะดูเนื้อหาเนาะเป็นเนื้อหาที่แบบค่อนข้างแบบแอบง่วงแต่ว่าอาจารย์นะคะก็สามารถดีไซน์คอร์สออกมาให้แบบสนุกแล้วก็ตลกค่ะแล้วก็เข้าใจเนื้อหาอย่างง่ายค่ะ
ค่ะก็ถ้าพูดถึงกิจกรรมที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิจกรรมกลุ่มให้ได้แสดงความคิดเห็นก็ได้เห็นแง่มุมจากพี่ๆหลายๆแผนกแล้วก็อาจารย์ก็สุ่มเรียกให้ไป present อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เห็นแบบหลายๆแง่มุมแล้วก็สนุกไม่มีง่วงแน่นอนค่ะทีมงานก็ support ตลอดแบบมีกระดาษหรือว่า พวก utility ต่างๆก็ทีมงานช่วย support ค่ะทีมงานน่ารัก
คอร์สเนี้ย ดูแล้วบรรยากาศเนี่ยมันเป็นกันเองนะแล้วก็ลักษณะของเนื้อหาคอร์สเนี่ยไม่ได้มุ่งเน้นถึงวิชาการมาก ไป เน้นเรื่องกิจกรรมเวิร์กช็อป แล้วเหมือนกับเป็นการ brainstorm ผู้เข้าอบรมเนี่ยหลากหลายแผนกทำให้เกิดความหลากหลายของความคิด แล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน และได้แชร์ทัศนคติที่แต่ละแผนกมีเนี่ยต่อกันนะครับ ก็ผมคิดว่าคอร์สเนี่ยเป็นคอร์สที่ดีนะครับ แล้ว ก็ ความรู้ที่ได้จากคอร์สเนี่ยก็สามารถไปประยุกต์ใช้กับงานในแผนกของตัวเองได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ตอนแรกที่ดูหลักสูตรชื่อหลักสูตรเนาะก็คิดว่าน่าจะน่าจะเครียดพอสมควรนะฮะแต่พอมาเรียนจริงก็โอเคเลยครับอาจารย์สอนได้สนุกสนานแล้วก็มีเกมให้เราเล่นแล้วก็มีเขาเรียกว่าสามารถที่จะรู้จักน้องๆเพื่อนๆในทีมที่มาเรียนได้แล้วก็เข้าใจง่ายขึ้นในการที่เรามองมุมมอง productivity ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ในฝ่ายผลิตหรือฝ่าย engineer เนาะ เราเป็นฝ่าย support อย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าแม้ข้างการบริหารจัดการเนี่ยมันก็สามารถเพิ่ม productivity ได้งานที่ ประสานงานกับผู้อื่นก็สามารถเพิ่ม productivity ได้ก็ขอขอบคุณอาจารย์แล้วก็ทีมงานนะครับก็ดีดีครับพร้อมพร้อมเครื่องมือพร้อมอุปกรณ์พร้อมความสนุกพร้อม เชิญมาร่วมกันได้ครับ